อันนี้ทีมจ้องปลายคันนะครับ ตกสวายแข่ง เต็มเข็ม <laughs> แข่งกับตัวเองนะ มังมินนะครับ โอ้ เฮ้ย เอา
เอาเรียกนี่หว่า
โห ไปชั่งเลยครับ
ผมจ้องไม่ได้ด้วยจ้องต้อง
วันนี้ปลดปลาแล้วก็ไปชั่งได้เลยนะครับ
ระวังเหยียบนะครับ
ระวังเหยียบคันนะครับ <laughs>
โอ้ย
โออ้ามครับ
หมดครับ
โออ้ามทำอะไรครับเนี่ย คลิปแรกของวันคุณก็ทำแล้วนะครับ กลายเป็นคนตีเหยื่อปลอมมาแล้วครับ <laughs> ดูอะไร <laughs> เอ็มชอบใจ <laughs> งอ
นิ้วไม่ทันปล่อยแล้วโอเคแล้วครับ ปล่อยไปตรงนู้นครับ
โออ้าม
ติมมา
ปิมมานะปิมมา โอ้ตัวใหญ่อะครับเนี่ย
โอ้ย ตัวดีละ
คัด
คัดกันครับ
หลุด4 รอบแล้วครับ
อะไรเขาใช้คันตักอันนี้ใช้มือดึงเว้ย
เฮ้ย
คันมันร้อนคันมันร้อนอยากเล่นน้ำ คันมันร้อน
ปลาดึงคันหล่นน้ำนะครับ ป๋าเอาขึ้นให้นะครับ
ตอนแรกมันหยุดนะมัน ตรงนี้มันหยุดแล้ว เราล้มคันแล้วตอนแรก
เอาคันขึ้นเสร็จก็ อัดปลาต่อเลยนะครับ <laughs> เดินไปไม่ไหวนะครับร้อนเหลือเกิน เอาขอสวิงหน่อยครับสวิงครับ
เข้าต่อเข้าต่อ
ขอสวิงหน่อยครับ <laughs> ไม่ไปหรอกร้อน อาจารย์นกไปช่วยแล้วครับ <laughs> อย่าให้หลุดนะครับ4 ตัวแล้วนะ ป๋ามองอยู่น่ะ เฮ้ยตัวจิ๋ว
อะไร
<laughs>
แล้วมันตักให้คุณเนี่ย ไอ้ตลกไม่ตกเนี่ย
3 โลไป
เฮ้ย3 โลได้อยู่3 โล
3 โลครึ่งตัวเนี้ยตัวลิ้น
เฮ้ยถึงเหรอ
ถึง ไม่ปลาเล็กๆมันน้ำหนักเยอะไม่รู้วันนี้
เนาะ
<laughs> จริงนะ
ขนาดตัวนั้นนึกว่า2 โล3 โลกว่า
บอกสายตัว
ปิดผมไม่ฝากทางผม
ปลาไม่ขวาครับ
คุณเดี๋ยวว่าผมเลยนี่ผมก็3 ชั่วโมงตัว
โอ้ยดูคัน
โอ้โห
action คันนะครับ
action คันทำไมสติกเกอร์เต็มคันเลยครับ
โอ้โหคันนี้ลงประกวดลงแข่งขันบ่อยหลายสนามครับ
อ๋อหลายสนามก็เลยมาแปะไว้
โอ้คราวนี้ได้ปลานิลแฮะ
ไหนอ่ะ เฮ้ย โอ
แสดงว่าเขาปล่อยปลา
้
อันนี้
เหรียญ5เหรียญ10ลงไปนะ
ปลานินปลานินครับปลานินเส้นพิมพ์ตกปลานิน
เนี่ยไซส์เพิ่งไม่กี่สัปดาห์เนี่ย ไซส์ปลาเพิ่งปล่อยไปเลยเนี่ย
น่ากลัวยังไงอะ
เออ วันนี้ไม่ได้เอาที่วางคันเบ็ดเขียวๆมา
ไปอยู่บ่อใหญ่ ไอ้ก็
มันลงหรือเปล่าไปดู
ปลาถึงว่า เฮ้ย
ดีมั้ง
ทีมไปช่างไปทีมเอานี่ไปใส่นะไป ปลาสวายไปช่าง
ชูเว้ยมันชูเว้ย
นุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยนี่ <laughs> ดูว่าเว้ย นั่น ไปชั่งแล้วคนหนึ่งนะครับ
เป็ดหาย เป็ดหาย
เฮ้ยเจ้ามือแม่
เอาเป็ดหาย
เป็นอะไรหาย
นี่ไง
3 โล ตัวนี้300มาแล้ว
300นะครับ โอ้ น่าจะ4 โลแล้วมั้งน่ะ โอ้โห ตัวใหญ่อันเนี้ย
มาต้องต่อครับ
โอ้โห
โอ้ยมันมี
Ce matin, c'est la 2. Ouais, alors, attendez.